ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรากลับมาแล้วค่ะ แต่วันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาทำกันก็คือแต่งตัว สาม ลุค สาม สไตล์ไปออกเดทให้เป๊ะปังนะคะ ก็จริงๆแล้วคือตอนนี้หน้าก็คือแต่งเรียบร้อยแล้วแหละแต่วันนี้เราจะมาเน้นสีปากกันด้วยนะคะ ก็เฮ้ยเราจะทาสีปากไงดีให้มัน match กับชุดช่วงนี้ ซึ่งเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรัก outfit ที่เราจัดมาเป็น สาม สไตล์ สาม ลุคนะคะ ในการไปออกเดทให้ดูเฮ้ยแบบมันได้หลายแนวมากนะคะ ทั้งลุคแบบว่าทางการทางการแบบนี้ มีลุคแบบหวานหวานแล้วก็มีลุคแบบชิลๆด้วยนะคะ ใครชอบแนวไหนเนี่ยบิงจัดมาให้ครบแล้วแหละทั้ง สาม แนว ช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนแหละเดือนแห่งความรัก เพราะฉะนั้น outfit ที่เรามาฝากกันเนี่ยก็จะเป็นโทนสีชมพูหมดเลยนะคะ รับรองว่าแบบทั้งหวานทั้งได้หลายแนวมากๆที่เราเอามาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราอยากมาแนะนำก็คือตริ้งนี่เลยค่ะ เป็นลิปตัวใหม่จาก laneige นะคะ จะบอกว่าลิปตัวเนี้ยบิงลองใช้ช่วงเนี้ยมันเป็นลิปที่เราใช้แล้วมันเลิศมากๆอะอยากให้ดูตอนนี้บิงก็ทาอยู่สีที่บิงทาณตอนนี้นะคะ เป็นสีเบอร์สีเบอร์สอง Rich Red นะคะ คือมันเป็นลิปที่ทาได้ทุกวันเหมาะกับ everyday look ไม่ว่าจะโอกาสไหนก็ตามนะคะ คือลิปรุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น laneige Stained Glow Lip Balm นะคะ จะเป็นลิปบาล์มที่ช่วยบำรุงแล้วก็ให้สีแบบธรรมชาติสุขภาพดี ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Smart Tinting Color นะคะ ที่จะช่วยทั้งบำรุงดูแลสุขภาพปากแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของโทนสีลิปให้แตกต่างตามความชุ่มชื้นของอุณหภูมิปากแต่ละคน นวัตกรรมเนี้ยมันก็จะทำให้สีเนี่ยออกมาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ก็คือจะขึ้นอยู่กับทั้งอุณหภูมิแล้วก็สีพื้นปากของแต่ละคน พอทาไปแล้วเนี่ยอย่างบางทีเราคิดว่าเออสีเบอร์หนึ่งที่มันเป็นชมพูอ่อนมากๆ berry pink เนี่ย pink pink แบบน่าจะเหมาะกับคนขาวขาวแบบเกาหลีใช่ป่ะแต่พอเราทาตัวเนี้ยที่บิงรู้สึกได้เลยคือสีมันก็ปรับให้เข้ากับสีหน้าเราอะไม่ได้แบบอ่อนมากจนเกินไป สีมันยังดูแบบทาแล้วก็ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ สมมติว่าเราทารอบเดียวมันก็จะได้แบบธรรมชาติธรรมชาติไปเรียนได้ แต่ว่าถ้าเราอยากได้เข้มนิดนึงเราทาซ้ำหลายๆรอบเนี่ยสีมันก็จะเข้มขึ้นมาตามลำดับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าบิงทาซ้ำไปเนี่ยสีมันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบปรับสีให้เข้มขึ้นเรื่อยๆ สามารถทาแล้วออกมาได้หลายลุคลุคธรรมชาติลุคสีเข้มๆก็ได้เหมือนกันอ่ะแล้วเดี๋ยวระหว่างนี้บิงจะขึ้นภาพสวอตให้ดูทั้ง สาม สีนะคะ ก็จะบอกเลยว่าใครคิดว่าทาลิปแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องรอดูนะว่าตอนที่เอาไป match เสื้อผ้าเนี่ยมันใช้ได้จริงๆ แล้วแนวที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างธรรมชาติจะเห็นเลยว่าทั้ง สาม สีเนี่ยจะเป็นสีแบบโทนแดงโทนชมพูโทนส้มที่ค่อนข้างครบ นอกจากตัวรุ่นใหม่ที่เป็นตัว Stain Glow Lip Balm นะคะ laneige เขายังออกตัวใหม่เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Intense Lipstick อันนี้เป็น Rose Collection คือสีทั้ง ห้า สีจะออกเป็นโทนกุหลาบหมดเลย แล้วก็เนื้อเนี่ยจะค่อนข้างแบบละเลื่อละเลื่อ แต่อันนี้สีจะค่อนข้างเม็ดสีแน่นแล้วก็ชัดนะคะ คือทาไปแล้วปากจะรู้สึกว่าเออออกสีแต่ก็ยังดูสุขภาพดีไม่ matte ไม่แห้งค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ จับกระเป๋าตังค์กันอยู่หรือเปล่า ถ้าอยากได้เนี่ยก็ต้องไปจัด เดี๋ยวเราไป mix and match สามลุคสามสไตล์กับลิปสติกแท่งนี้กัน ว่าจะออกมาเป็นลุคออกเดทที่ประมาณไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ 3 ลุค สาม สไตล์ที่วันนี้เอามาฝากกันเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆชอบลุคไหนกันนะคะ แล้วก็สีลิปชอบสีไหนกันบ้าง ส่วนตัวถ้าสีที่บิงชอบมากที่สุดบิงชอบสีนี้ค่ะ เบอร์สอง Rich Red มันจะเป็นสีที่ออกแบบแดงๆหน่อย เนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบทาลิปโทนนี้แดงๆนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราพอทาแล้วจะรู้สึกได้เลยคือลิปตัวนี้มันให้ความชุ่มชื้นที่แบบในลักษณะของ sleeping mask คือทาไปเนี่ยมันจะทำให้ปากดูอิ่มฟู แล้วก็เติมร่องปากให้ดูแบบอวบอิ่มมากขึ้น โอเค ก็ไม่พูดมากแล้วค่ะ วันนี้เอามาฝากกัน 3 ลุค สาม สไตล์หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด แล้วก็ใครอยากได้เนี่ยก็พุ่งตัวไปซื้อได้เลยนะคะ ที่ช็อป laneige ทุกสาขาค่ะ